ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยฝันว่ากำข้องูใหญ่กำจนยู่นะคะ เป็นเลขตัวใดไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ นี่เด้อน้องแท่นเด้อนี่น้องแท่นนี่
ดารา
เจ้าของเลข เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่น้องเอ้ย แมนแมน
แม่น
เขาเจ้าว่าทำไมนะจอยตอนที่ลูกไอตอนลูกล่ำที่ห้องว่าใช่อันดีใจทั้งผ่อนทั้งห้องว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะจอยทำไมไม่พูดถ้าพูดนะถูกเยอะกว่านี้พะนะ
เขาเว้า
เวลาเศร้าใครละบ่ ปล่อยปล่อยปล่อย
เศร้าไปแล้วครับ
ปล่อยโหลดปล่อยโหลด
ครับสวัสดีครับก่อน
ปล่อยโหลดปล่อยโหลด
โอ้ยจ้างฟ้อนดิฟ้อนให้มาหน่อยนะ
บ่ฟ้อน จ้างกับบ่ฟ้อน <laughs> มื้อนี้
ลุงจะมาทางไหนลุงเดี๋ยวถ่าลุงเฮงก่อน
ทางนั้นด้วย
เอา
ด้วยทางนั้นด้วยเพราะที่ซ่องน้ำนั้นด้วยบ่ได้เอาสมมุติมา
อันบอกละ
เปิดเศร้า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 เปิด
เพิ่นสิอ่านไล่ซื้อมันสิบ่ได้ยินเสียงเพิ่น
ปิดไว้ลูก
เอฟซีโอนเงินมา
ปิดปิดเพลงกันลูกล่ะปิดเพลงกันลูก
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะแต่งตัวกัน
เดี๋ยวถ้า
มีแต่หัวการแต่งตัว มึงหันหัวจะไปเรียนน้ำหัวมา
แม่จอยไปเลี้ยงง่วงหัวตะมานะคะ
แต่ต้องเสียเลยบ่ต้องปักเออ
งวดที่ผ่านมาเอาแนวทางน้าจอยมาลงคลิปแรกน้าจอยฝันเห็นสร้าง เพิ่นกตีหนึ่งเก้าลูกไส้เพิ่นเนี่ยน้องแท่นเนี่ยบอกเลขเจ็ดเก้าหางเดียวนะคะเข้าสัมผัสตั้งแต่ตองวดนะคะ หลังจากนั้น เก่าน้าจอยเอาเลขไปเสี่ยงเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าไปเสี่ยงเพิ่นกับฝันนะคะโค้งสุดท้ายฝันว่าได้ คลอดลูกนะคะ อายุเพิ่นสองห้าสามแปดพศเกิดอายุยี่สิบเก้าปี เลขแม่เพิ่นคือเลขแปดหานะคะผลปรากฏว่าเลขออกเจ็ดเก้าล่าง แม่นปานจับว่าง
แสแสเอามาเบิ่งกัน
คลิปแรกอยู่ข้างล่าง
อ่า
แล้วก็มี
คลิปแรก
เอฟ ซี โอนน้ำใจมาให้น้าจอย
ที่ลูกชายเพิ่นบอก
รอบแรกนนทิยามอบไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็นพันซีเนาะน่ารวยเนาะ
ครับผม
รอบนี้ก็มีอยู่หลายท่านหลายคนอยู่ คุณโสภิก สองร้อยบาท ป้าหนูกายสองร้อยบาท เอฟ ซี ภูผาม่านไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาท คุณรัตนพรสามร้อยบาท คุณละอองเกิดช่อสามร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามห้าร้อยบาท คุณพิกุลห้าร้อยบาท คุณสุพัฒนาสองร้อยบาท คุณจิราพักปากช่องสองร้อยบาท คุณ รัตนันห้าร้อยบาทนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวลสามพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ้าวถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ถึงมือนะครับผมทุกบาททุกสตางค์นะ
ทุกบาท
สอง
ครับ
ทุกสตางค์ไม่มี กัก
สองรอบเลยรู้สึกว่าจะได้สี่พันกว่าอยู่แน่นอนนะอ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยครับเด้อที่แบ่งปันน้ำใจนะครับมาให้กับน้าจอยนะครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี แน่ น้าจอยเพิ่นก็เป็นคนเว้าหน่อยๆเด้อพี่น้อง
เราหน่อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
เอาหัวเป็นสัญลักษณ์รถไป
ยิ้มอย่างเดียว
เยี่ยมย่างเดียวนะครับเด้อ
เว้าว่าเป็นยิ้มอย่างเดียวกับว่าเป็นหยังนะคะการแสดงถึงการความจริงใจเนาะ
อันเจ็ดเก้านั่นผู้ใดเป็นผู้บอกก่อน
นั่นเดี๋ยวน้องแท่นน่ะเดี๋ยว
ใส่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 คนใด
นั่นนั่น นั่น
เอาลามาฟอนนี่รวยนี่เลยจ้างฟอนนี่แล้ว
นี่ป่ะ
น่ะน้องแท่น
คือว่าเป็นแต่พ่อใหญ่คือทอดแถวนอบัดที่นี่
จะขวบนะจอยลูกเจ้าเนี่ย
สองขวบค่ะ
สองขวบเท่าใดจักเดือน
สองขวบเดือนหนึ่ง
อืม
สองขวบหนึ่งเดือนน้องแทน
สองขวบหนึ่งเดือน
แล้วงวดนี้บอกไปนะจอย
เว้าก็เป็น
ก็ละก็ลังว่าสิพากันไป
สิไปหยัง
เป็นดอนปู
ไปดอนปู
สิไปหาปู่พญานาค
แม่นค่ะ
บ่หันไปมุข่อยมากก่อนตินี่
แม่น
เอา
อืม
แล้วเจ้าฝันบ่
ได้เลขฝันว่าอันได้จับงู
ป้าเจ้าคือฝันดีแท้ งูใหญ่คืองูน้อย
ก็เลยว่า เอองูงูหน่อยแต่ว่ามันงูหน่อยดอกงูปานกลางเต็มมือเลยล่ะ
อืม
งูมาหยัง
อันงูงูอัน
งูมาบ้านหรือมานา
แบบว่ามันอันไปอัน ไปน้ำมันก็ละก็เลยไปเฮี้ยนผู้ใดบ่รู้ล่ะบัดนี้ก็เลยเห็นงูก็เลย งูกำลังสิเข้ามาหาบัดนี้เลยจับคอมันเลยแหม
อืม
กำข้อเลย
แม่น
อยู่ปะ
อยู่
เอาเจ้าคือฝันดีแท้ค่ะมันคู่จังหนึ่งนี่
อืม เรียนแล้วในฝัน
เอออันนี้เจ้าบ่ย่านเลย
บ่
เจ้าได้เขียนเลขไว้บ่
อันบัดเลยตีเลขว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ล่ะเลยเลยเลยบ่ทันได้เสี่ยงดอก
เอาบ่มันเจ็ดหาบ่ งูเป็นเจ็ดมือเป็นหาไหมลุงยิ่งผู้เชี่ยวชาญ
เออ
ปีนี้ปีนี้เป็น
ในการตี
ตีงูเนาะ
เป็นปีงูไงการผู้ใดฝันเกี่ยวงูนี่สิเป็นโชคเป็นโชคลาภเลยเด้
โชคเลยโชคใหญ่เลย
ฝันเกี่ยวกับงูนี่สิมีโชคลาภกันสิตีเป็นเลขนี่สิตีเป็นจังไดให้เฮาบัดที่นี่
มันมองได้สองประเด็นเนาะ
ครับสุนงูบ่
คือ
แม่น
เจ้าศูนย์ให้มันบ่ศูนย์ให้งูบ่
บ่ก็บ่ได้สนกำคอมัน
กรรมซื่อๆบ่ได้ศูนย์
แม่น
คันคอยตีคอยตีงูเป็นเจ็ดมือเป็นหาแต่ว่าน่าน่าจอยตีเจ็ดศูนย์
แม่นอันกำลังอันที่เสี่ยงพร้อมเลขลูกค่ะหาลูกไป
ลูกบ่ทันได้ไป
แม่น
แต่ว่าก็เลยตีไว้
ก็เลยว่าให้ลูกเจ้าไปหาปู่แล้วถ้าลูกเจ้าบอกเจ้าสิเอาเลขตัวนี้ กับเลขลูกเจ้าบอกไปเสี่ยง
มาเทียบ
แม่นค่ะไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงไปเทียบกันไปเสี่ยงแล้วจังสิให้มุข่อยมาตามโค้งสุดท้ายแม่นบ่น่ะ
แม่นค่ะ
หรือถ้ามุข่อยบ่มาตามเจ้าสิไปเสี่ยงก่อนมุข่อยบ่มาตามก่อน
อืมเอา
อ๋อท่านได้
<laughs>
เวอร์ชัน
เสียง
เวอร์ชันเขาก็ลงให้ เอฟ ซี ไปเสี่ยงมึงก่อน
แม่นต่างคนต่างเสียงเนาะ
เจ็ด
เออเสี่ยง
ให้
เอา
ใส่กัน
เอฟซีเพิ่นเสียงนำเสียง
ลงตัวใดบัดนี้
เอาตัวใดกาวาเพิ่นไปเสียง
อันนาลีว่าสิตีตัวใด
เจ็ดห้า
เจ็ดหาเออตัวเดียวกันเลยว่าสิว่าเจ็ดหาอยู่
โอ้
เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
อันหน้าจอเจ็ดศูนย์มันปะค่ะ
เพราะว่ามือหา
แม่นค่ะ
ขอลงสองตัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลงเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหาหน้าจอยตีเจ็ดศูนย์นนทิยาตีเจ็ดห้า
แม่น เจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้า
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงนำเด้อครับเด้อเสี่ยงเบิ่งว่าผู้ใดสิฝันดีจังใดบ่
งูจักโต
งูตัวเดียว
น้าจอยก็สิเสี่ยง
ก็ตั้ง
แต่ว่า
มาคอมเมนต์ในคลิปเลยเนาะ
คันแม่นเขียนเลขไว้นี่เลขอยู่เลยพอกำจนอยู่มันบ่
ครับ
แม่นกำข้อจนอยู่เลย
งูตายบ่
บ่งูกับบ่ตายงูกับดิน <laughs> กำข้อ
อยู่แล้วเลขแต่ว่าบ่ได้เขียนเลขไว้แม่นบ่
แม่นอะ
เจ้าคิดดีๆเจ้าบ่ได้เขียนเลยบ่
บ่บ่ได้เขียนเลย
เลขสามีก็บ่ได้มาให้บ่
แม่น
แม่เจ้าเด้
แม่แม่กับพ่อแล้วมาให้เพราะว่า
คันมันมีคนเอามาให้นี่คือเลขอยู่แล้ว
กำข้อตัวงูตัวบักใหญ่อยู่เลยเนาะ
แม่นคันคันกำคอจนอยู่ปานนี้
ปาด งวดนี้เจ้าสิได้โชคอีกข่อยว่า
มีโชคแน่นอนมีโชคแน่นอนคันฟันแบบนี้
เขียนสองประโยคเด้อนนทิยาตีเจ็ดห้าแต่นะจอยตีเจ็ดศูนย์มาเบิ้งผู้ใดสิเขาวินพี่น้อง นะ ซ้ำนี่นะเนาะเอ้า น้าจอยฝันหน่อยๆฝันว่ากำข้องูจำจนยู่เพิ่นตีเจ็ดศูนย์
มันก็สิเอาเลขไปเสี่ยงใส่กันกับลูก
ให้ลูกบอกเลขตอนตอนนี้ลูกบ่ทันบอก
อืม
แม่นบ่ทันได้บอก
น้าจอยตีเจ็ดศูนย์นนทิยาตีเจ็ดห้าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเลขไปเสี่ยงเพิ่นจะพาลูกเพิ่นไปหาปูปูใหญ่กับปูขาวแล้วก็ปูพญานาคถ้าลูกเพิ่นสิถามเลขลูกเพิ่นอยู่หน้าองค์ปู่ถ้าลูกเพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นจะเอาไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วฝันดีจะได้มาตามโค้งสุดท้ายนะคะเฮาก็มาคอยติดตามน้ำกันหน้าเพิ่นยังบ่ทันยืนยันว่า มั่นใจซ้ำใดเพราะบ่ทันฝันเนาะ
ครับ คลิปหน้าจอยสิมีโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ
ลูก น้องแท่นก็บ่ทันบอก เพิ่นบ่เพิ่นบ่ส่งสิกหยังเลยบ่น่ะน้อง
บ่ค่ะต้องต้องต้องไปต้องไปก่อน
ไปพุ่มก่อนเนาะ
ถ้าบ่ บ่ได้คุ้มถ้าไปหาปู่ลูกเจ้าจังเว้ามันบ่
แม่นค่ะ
อืมเขาไปพุ่มนะ
ไปพุ่ม ไปพุ่มปูขาวกับปูพญานาค
พุ่มปู
ถ้าถ้าบ่ไปพุ่นลูกเจ้าบ่เว้ามันบ่
บ่บ่บอก
ก็สิมีแนวสื่อสารกันเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เจ้าขี่รถผ่านปูพญานาคน้องแท่นก็ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
แม่นค่ะ
พ่อใกล้ๆมือเลขออกจะพาลูกจะไปหาปูขาว ลูกเจ้ากับทั้งลำทั้งลำทั้งฟอนมาว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแมันบ่
แม่นค่ะ
คอยได้ยินยาเจ้าเว้าฟอนมาเลยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เอฟ ซี ว่าทำไมไม่พูดตรงนี้ ถ้าพูดตรงนี้ เอฟ ซี จะได้เยอะกว่านี้ว่าซั่น
เดี๋ยวน้าจอย วันนาเจ้าเจ้าเอาท่าทางได้เลยค่ะดูเดียวเด็ก
เจ้าแสดงท่าทางอัน
เออเอามันเอามันคือคักแล้วเนาะ
เขาเฮ็ดจังใด อันที่เขาล่ำมาจากอันนั้นลุงเฮงบ่ได้มาทานมาเนาะ
ครับ
ที่เขาล่ำออกมาจากภูขาวเนี่ยเขาวางได้ก็
อันเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามันก็ล่ำออกมาจากกันจากบันฮอดโรงเรียนมันก็ล่ำมาอีก
อืมแปลกเนาะมีแนวผ้าวาเด้เนาะลุงเนาะ
นี่แหละครับเนี่ยครับ
แต่ว่างวดนี้บ่ทันพาไปเลยบ่ล่ำ
งวดนี้บ่ทันได้พาไปแต่ว่าแม่ฝันแล้ว
อืม กับพวกขี้มือกับบ่คิดว่าจะมาตามเนาะ
ฝันว่าได้ กำคองู
เออ
ครับข้อมูลเนาะ
ฝันดีเนาะ
ตีเจ็ดศูนย์
ถ้าเป็นสัญชาตญาณความเป็นจริงนี่ค่ะบ่แม่นความฝันเจ้าย่านงูบ่
แอดมินตีเจ็ดห้า
อืม
อ๋อเจ้า
อืม
งูกับบ่ญาติ
คนบ่ย่านงูปาดคนอีหยังผีหลอกเจ้าย่านบ่เนี่ย
อืม
เอ้าเจ้าย่านหยังจังแนวบ่ชีวิตนี่น่ะ
นี่เรากับบ่ญาติ
บ่ย่าน
บ่ยันผัวตัว
ญาติแต่บ่มีเงินเนาะน่าใจ
ย่านแต่ว่ามีเงิน
<laughs>
เออใครเยอะบ่ยันผัว
สุดยอดนี่เจ้าย่านแต่บ่มีกินแมันบ่น่ะโอ้ยเว้าหยอกเพิ่นเด้อค่ะนนทิยาว่าเพิ่นเว้าหน่อยๆมันได้บ่กี่นาทีก็เลยเว้า
บ่ ประเด็นคือ บ่บ่บ่ย่านผีแม่งอันเวลายามเวลาไปหน้าไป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 พลิกศพซอยเขาเจ้าแหม
อื
สมัยของฟ้อนไง
มศพบ่ใหม่ศพบ่ใหม่เจ้าก็ไปเผาซอย
สมัยเมียมก็คือกันผ่านไปหน้าก็
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่เด้อค่ะ
อ่าสรุปสรุปครับ
เพิ่นฝันว่ากำข้องูเพิ่นตีเป็นเจ็ดศูนย์นะคะน้าจอยตีนนทิยาตีเป็นเจ็ดห้าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใกล้ๆมือจังมาตามอีกตอนนี้น้องแท่นมาหันบอก น้องแท่นบักลาบอกโตดีๆโตเด็ดๆให้ เอฟ ซี นะเด้อลูกเด้อ
ให้คุณตาคุณยายโชคดีนะแม่ลูกๆเด้อ
บอกปาก หายแล้วมันบ่
เดี๋ยวจะได้ค่าขนมนะลูกเด้อ
บ่สบายหายแล้วมันบ่นะจอย ลูกแก้วแม่
ครับ
ดีขึ้นแล้วมันบ่
ดีขึ้นแล้ว
บักลาให้เอฟ
ครับ
ซี โชคดีน้ำอีกเด้อลูกเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน นี่
ขอบคุณ เอฟ ซี
เพื่อนเอาตังค์
อ่ะ
ก่อน
มาให้ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับจังไดอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สองขวบกว่าหนึ่งเด้อพี่น้อง